อันนี้ลูกอมแฮร์รี่ ลูกอมแฮร์รี่ปลอม
โหเหี้ย
กลิ่นไม่เหมือนเลยเนี่ย
พวกเด็ก ใครจะกินก็กินกูไม่กินมันไงไม่ไหววะ
เหมือนกางเกงในอับๆกลิ่นอ้วก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้จะกินเนี่ย มึงเปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่ามองดิมึงมองสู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 งให้มันหยิบสูงสูงอย่าอย่าให้มันเห็น
ไอ้เหี้ย
แล้วเราต้องแดกนะ
สีเขียวมันมีรสอะไรบ้างวะ
ไม่รู้แดกไปเถอะแล้วก็แค่อธิบายรถมาแค่นั้นแหละ
เฮ้ย โอเคว่ะแอปเปิ้ลเหรอ
ไม่เชื่อ
อร่อยเหรอ
มึงลองดูพี่เปา
อืมไม่เอาไม่เอา
โอ้ย ลองลองเร็ว
เลิกไม่เล่น
เอ้ย
งานอีกประเมินน้องอยู่
เร็วแค่เคี้ยวเอง
ปู
เคี้ยวเฮียอะไรล่ะ
ผมยังเคี้ยวเลย
เออ
มึงก็เคี้ยวไปดิ
เร็ว ไม่เอา ไม่เดียวไม่เดียวเร็ว
กูขอใช้สิทธิ์ได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาครับ เฮ้ย สีเดียวกับผมเลยอ่ะ
เออสีเขียวสีไหนดูสีเอาสีดูสี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูสีอะไร
สีเขียว
เฮ้ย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 
กู standby เฉยๆ
เฮ้ย
เข้มใช่ไหม
โอ้ยเฮียเหมือนตะไคร่อ่ะ
มันมีสีเขียวสองอันว่ะ ลามกับแพรอะ
อื้อหือชัดเลยเฮีย
มันคืออะไรวะ แล้วไอ้รอชิปปิ้งนี่คืออะไรวะ ไปไหนเปล่า ตามมึงไรเกี้ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อ
เฮ้ยไม่สน ไม่เกี่ยวถ้ามึงจะเริ่มมึงก็ต้องเอาด้วย
สี สีขาวเหรอ่ะ
มันมันเหมือนไข่ไข่อ่ะ
เฮียแล้วไหนดูดิดูดิเฮียแล้ว เอาเลยกิน
แดก โอปะโอปะโอเคเลย
โอ้โหอีเหี้ยกูว่านมบูดแน่ๆดูหน้าแดงเลยอีดูดิ
ไหนไหนอาการเป็นไง ไหนบอกสึกหมอสิ
เหมือนอยู่เชี่ยเลยอย่างไม่รู้แบบ
มะพร้าว มันมีรสมะพร้าวเว้ย
อืมไม่ให้
งั้นนมบูด เยอะ
เป็นไงครับ บอกซิเป็นไง
เขียวไปเลยพี่รสชาติ
รสชาติอะไร
เหมือนเหมือนละมะพร้าวอะมะพร้าวเหรอ อร่อย อร่อยฮะ
อร่อยเหรอเหรอ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เออ
จะถ่ายทำไมเนี่ย
อย่ามองต้องล้วง
สี
สีส้มเอ้ย
อ่านดิ
ยินดี
เดี๋ยวผมเคี้ยวใช่ไหม
เขียว
รสเหมือนพีชป่ะ เหมือนพีช
เหมือนเหมือนอาหารหมา
เหมือนรสพีชมันเป็นรสพีช
ที่ที่อาหารหมาเนี่ยอ้วกไอ้สัตว์
อะไร พี่อะไรนะ
B A R P
บาร์บาร์เลย เบิร์ฟพวก
อ้วก
พวกเสมหะ burp เป็นพวกแบบสเลด B A R F อะนะ B A ใช่บาร์
หน้าหน้านี่เบี้ยวไป
มึงเสียตังค์ซื้อไอ้ของอย่างนี้มาทำไมเนี่ย
เสียตังค์ซื้อของแบบนี้มาส่ง
อันนี้มีอะไรกินไหมน้ำน้ำฝนไม่ได้
ปกติอะ
ปกติหวานหวานๆนะ
ใครอีกไม่มากูไม่ยอมกูโดนคนเดียวกูไม่ยอม
อะไร
กูโดนคนเดียวกูไม่ยอมหรอกกูหาคนแทนเฮียกูโดนเก็บอ้วกอ่ะลูกอมมึงทำด้วยเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวว่ารสชาติเป็นไงบอกหมอสิ เหมือนกะทิว่ะ
ฮะ
เฮ้ย เหมือนกะทิเหรอ
คาราเมล
ถือก่อนดมได้ดมสุดๆแล้วอืมกิน
ดูดิดูสีอะไร
มันแย่
เคี้ยวแทงแม่ง
รสอะไร รสอะไร
วาซาบิพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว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 หลวงพี่
เคี้ยวดิเคี้ยวดิ
มันเคี้ยวแล้ว
หมดแล้ว
เอางี้รสชาติเป็นไง ประมาณไหน
ใช้ได้อยู่พี่
มันรสชาติ
มันไม่ มัน มันเผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดใช่ป่ะ รอชิปปิ้งคืออะไรป่ะ พวกหญ้าตัดใหม่อ่ะ
ทักทาย OC
ทีละคนทีละคนพี่ท้ายก่อน
ทักทาย OC เฮ้ย
เอาทุกอย่าง
ทำอะไรทำอะไรกันละ
ไม่เอาพี่ฟ้าโทษโทษโทษนะพี่ เฮ้ย หยิบหนึ่งเม็ดเขาหยิบกันหมดแล้วเขา
เร็ว ไปแล้ว
เขาหยิบทั้งสวนแล้วเหลือมึงคนเดียวเร็ว
กินอะไรวะ
หนึ่งเม็ด พี่ฟ้าก่อนแล้วกัน
เนี่ย
เออ
กินได้
ไม่มีหมู
เดี๋ยวดูสีดูสีกันดูสีกัน
สีอะไรโชว์หน่อย
นมปะเหมือนนมปะ นมอ่ะ
โอ้รอด
ที่เป็นมีกลิ่นอ้วกหรืออะไรปะ
เออ มึง
ไอเจต่อไปไอเจไป
อ๋อ
ส่งอ่ามึงกินเลยกินเลยแล้วบอกแค่รสชาติพอ
เอากินกิน ยังไง
รู้ที่
เคี้ยวให้หมด
ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
กินยังไง
กินไม่หมดเจ๊
กิน กินยังไง
เหมือนอาหารหมาเลย
มันมาไม่เป็น
โอ้นี่การเล่นทั้งสวนเลยเหรอ
ชื่ออะไรชื่อคนโดน
เหลืองเหลือง
สีมันออกครีมๆอ่ะ
คือไม่ไม่มี
เงียบเงียบก่อนขอดูขอดู
ดีไม่ดี
เหมือนอะไร
โอ้เฮีย
พูดมา
แมวอ่ะนึกถึงแมวอ่ะ แมวข้างบ้านที่มาแล้วแบบ
กินแมวอ่ะ
บอกให้กินอะไร
ปลาบูดปะวะ
กินไข่เน่า
ไข่เน่าเฮ้ยเยี่ยมมาก
เอาละ
โอ้ยพี่แย่อะ
โห
ถ้าพี่โชคดีก็โชคดี
มันมีอยู่ในห้องนี้อีกแล้ว
สวัสดีครับ
กินเลย
สีอะไรไหนดูสิ
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวเจอรสชาติแย่ เออไม่กินมิ้นท์
ยิ้ม ยาสีไอ้ยาสีฟัน
อ้าวในเมื่อในเมื่อพี่ทัศน์รอด
เดี๋ยว
พี่ปุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาถ้าดูแล้วพี่ต้องกิน
อย่าอ่านดิ สีสวยๆก็ได้อะ
พี่หยิบพี่ขอขอขอดูสีก่อนนะครับ
ไม่เอา
สีอะไรพี่ขอดูก่อนสีอะไร
เออเออนี่มิ้นท์นี่ดี
กินเลยพี่
อ่า
เคี้ยวด้วยครับ
เคี้ยวครับ
โอ้ยค่อยเฮือ
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวดิพี่เคี้ยว
เคี้ยวพี่ต้องเคี้ยว แล้วพี่บอกกับกล้องครับกล้องอยู่ทางนี้ครับพี่
รสชาติเป็นไงพี่
โอเคไหม
อร่อย หวาน
อืมหวาน
รสอะไร
เป็นรสไงพี่
อ๋อ ตุติฟุตติ
ฟุตตี้ฟุตตี้
โอ้โหเป็นผลไม้รวมผลไม้รวม
โอ้โห ไอคิวเหลือไอคิว ไอ้เหี้ยเฮ้ยเร็ว ไอ้คิว ไอ้คิว
พี่ฟ้าอยู่ นี่ปูยังหยิบเลยมึงคิดดูแล้วกัน
เออ
หวานหรือว่า
กูว่ามันโชคดี
หวานหวาน
หวานหวานโชคดีแม่งช็อกโกแลตเออสีฟ้า
นะแต่ช็อกโกแลต
อ้าว พี่
เชิญเลยครับพี่
หวาน อ๋อบลูเบอร์รี่
เป็นไงพี่
โอ้โหทำไมโอซีคนโชคดีจังวะ ไม่เหมือนมึงเลยพี่ตุล
กูโดนอ้วกก็ก็ก็ไม่ก่อนไม่ก่อนก็
เออแหมพี่ฟาร์มมึงก็พูดได้สิมึง
มึงก็มาเล่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
หวานหรือเน่าหรือ
ยังไงเพื่อน
บอกบอกกล้องหน่อยเป็นไงความรู้สึก
ยังไง
ตุ่ๆอ่ะ
โอ้ใช่แล้ว อะไรอ่ะ
อ้วก
โจกินอ้วก
หนมเมื่อยำแล้วเจ้ารู้สึกข้าว
หนมเมื่อยำมีอ่ะ
โจ
ใครหัวสมองส้นตีนมากเลยคิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เด้
เหมือนไข่
เหมือนไข่
เคี้ยวเคี้ยวไปเคี้ยวไป
ไข่เน่า
ไข่เน่า โดนไข่เน่า
เอาไปโยนทิ้งนะพี่นะ ไม่ต้องไปให้คนอื่นกินนะพี่นะ
รสชาติเป็นไง
มีใครแอบมอง
โอ้ยมีผู้หญิงคนนึงที่ใส่ส้นสูงแอบมองกันทั้งแก๊งเลยอ่ะ
ขอดูสีขอดูสีขอดูสีนะ
ก็ดีก็ดี
เพราะว่าละ
กินดิเร็วๆ
เขียวมาเขียว
อย่าช้าเลยจะไปทำ
เคี้ยวเลย
หวานนะหวานนะ
ทำงานต่อ
หวานค่ะ
อร่อย กูว่าไม่หวานแล้วล่ะ
มันแบบหวานแต่มันเหมือนอาหารคาวอ่ะมัน
ชีสป่ะ
สีอะไรตอนแรกสีอะไรอ่ะ
ชีสข้างล่างอะไรวะ
มันหวานอย่างเดียวเลยอ่ะ
คาราเมล corn คาราเมลป๊อปคอร์น
น่าจะเป็น
ใช่ไหม
ข้าวโพดคาราเมล
ทำไมคนอื่นเขาโชคดีวะ เอาสูงสูงเอาสูงสูงใช่พี่พีชโพสให้อยู่
เขียว
อ่ะเดี๋ยวหนูกลับไปโซน
นั่นนี่มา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 นี่
อยากหวานแน่
กินอะไร
มิ้นมิ้น
ยาสีฟัน
นะ
เร็วๆ ได้รีบไปทำงานเร็วๆ เคี้ยว
เจ็บ
มันเหมือนไอ้นั่นอะคาราเมลอะ
อ๋อ
คาราเมล corn
อ๋อ
เออ
ไปไปทำงานไป
โชคดีโชคดีอุ๊
ทำงานไหมเออแค่นั้น
รอดรอดมีไม่กี่คนที่ได้กินนะ
เออ มีไม่กี่คนที่ได้กินเว้ย จะเป็นคน
ของนอกของนอกของนอกกินหนึ่งเม็ด
เออ
หยิบหยิบไปดิ
แรนดอมไป
เคี้ยวดิเคี้ยว
อร่อยปะล่ะ เหมือนอะไรอะ
เดี๋ยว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 อย่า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 
ไม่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 
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ เป็นไงครับรสรสชาติเป็นไงบอกเดี๋ยวบอก พูดเดี๋ยวพูดคุยกัน
เค็ม
เจียวน้ำมูกอ่ะ
ฮะ
รสชาติเหมือนน้ำมูกอ่ะ
ไม่ใช่ มันคืออะไร
คือถุงเท้าเน่า
เขาเน่า
นะ ขอดูหน่อยทีรักด้วยความรักซื้อขนมมา
เมื่อสักครู่นี้นะครับได้
เอาแล้ว
อ่าสี
เพาะไข่ไดโนเสาร์แล้วได้จับไข่ไดโนเสาร์แล้วนะฮะตรง
กี่บาท
กินเป็นไง
นี้นะฮะจะพามาจับตัวของไดโนเสาร์ที่
รสชาติเป็นไงพี่
มะพร้าว
มีชีวิตเลย
มะพร้าว
เอ้ย รอดเว้ย
โอ้
เร็วๆรีบหยิบ
ทำงานเยอะก็อยากให้แบ่งกันกิน
เร็ว
อ่ะกิน
นี่นะคะ สีฟ้าสดใส
อ่ะ
ของน้องฟ้า
กินกิน
แดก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 
เลย แดก
ว่ายาสีฟันแน่
หวาน
เฮ้ยพี่อร่อยอ่ะ
มันคืออะไร
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่โอ้ยรอดตาย
ทำไมทำไมพวกมึงโชคร้าย <laughs> จังคนอื่นเขาจับกี่คนกี่คนเอาอยากกินอีกเหรอ เอาดิ
ได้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 
รสชาติเป็น
เหมือนออกถั่วๆอะ
อัพเตอร์มคอน
อ่าใช่ใช่
คนเฮียอะไรโชคดีชิบหาย
อะไรวะสองเม็ดเพื่อนโชคดีหมดเลย เอาอีกปะ
เคี้ยว เคี้ยวแรงๆเคี้ยวละเอียด
กลิ่นส้ม
พีช
เซ็งเลยครับ
โชคดี
ช่างเปล่าพี่แมน ซื้อมาแบ่งกัน
แล้วก็
เขียวเอาละเอียดเลย
เป็นไง อร่อย อร่อย
เหมือนยาสีฟันไม่อร่อยอ่ะ
ยาสีฟันนั่นแหละ
พี่อ๋อนี่เหรอพี่อ๋อสีอะไรพี่โอ้ยมึงรีบ
เร็ว สีอะไรสีเหลือง
โอ้โหแล้วมีบ้วนออกมาก่อน
มาเลยพี่
แปลกๆใช่เลยไข่เน่าไป
นี่ผู้พนักงานดีเด่น พนักงานดีเด่นไม่ใช่เสื้อดำนี่นะครับ คือคนเสื้อขาว ต่อไปคือ บังจู
ไปปูฝากไว้นะ ปูฝากด้วยปูจูมาหน่อยจูมาดี
สวัสดีครับ
ไม่เจอแล้ววันนี้ มา
เขียวเลย
เดี๋ยวครับ
ห้ามคาย เขียวห้ามคาย
เดี๋ยว
หวาน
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 ป๊อปคอร์น
หวานคอนว่ะหวานมันด้วย
คอน ป๊อปคอร์น
กูว่านะ จริง ๆ อ่ะจริง
หวานมัน
ๆ คนอื่นอ่ะ เขาไม่เคยแกล้งใครไงเขาก็ไม่โดนไง
ไอ้กูโดนทีเด็ดเลย
มันเหมือนกรรมตามสนองมึงไง
เดี๋ยวสิเฮียกลัวเฮีย
หวานป่ะ
รวมไม่กัดเพดานปาก
โอ้ยช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ
กูว่าใช่แหละ ไอ้ลูกอมเนี้ยมันจะสนองรสชาติอยู่กับกรรมของพวกมึงอ่ะ
แปลว่ากูกำดี
กูหยิบลูกแรกกูโดนอ้วก
กูขี้มูก
มีตั้งสี่สิบเม็ดจับสามเม็ดแรกโดนหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยิบไปสิหยิบไปเม็ดเดียวนะ
อะไร
เอาเม็ดเดียวยาวมากกว่านั้น
งานต่อ
เออห้ามคายนะ
เคี้ยวแล้วมองกล้องด้วย โอ้ใช่เป๊ะไม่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 เคี้ยว
อืมแบบว่า
เป็นไงขอขอรสชาติขอรสชาติ อยากรู้
กวนใช่แล้วแหละ
อ่ะ กินเข้าไป
มันเป็นลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย
กิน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 
กินเข้าไปเลย
หวานอะไรวะ
รสชาติเป็นไง
คืออะไรวะ
มันก็หวานหวานๆนะ
ไปมึงไป หมดรถเรียกพี่เบิร์ดมาไปโชคดีโชคดีเบาๆหน่อยเออ เดี๋ยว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 อยู่อย่างนี้ก่อนให้คือจะให้บอกรสชาติ
เย็นป่ะเย็นป่ะพี่เย็นป่ะ เหมือนบลูเบอร์รี่
โหบูลลี่เก็บ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวไปเลย
ช็อกโกแลตป่ะไอ้ที่ไม่ได้ช็อกโกแลตป่ะ
ไปเรียก ไปเรียกเขาปังไปเรียกมาปัง
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เราจะออกสรุปออกไหม
ไม่ออก
เฮ้ย จริงเหรอไปกิน
ไม่ได้
แหมมือมึงมานะอีดอกปากขาด
โอ๊ย
เฮ้ย ได้ข่าวทำดีอีกหนึ่งเม็ดลูกอม
อ่าอีกไปเป็นหนึ่งเมตรลูกอม
เป็นลูกอมที่รุ่นพี่ของพี่เขาไป
โอ๊ยไม่ได้พี่
เขาไปฟลอริดามาแล้วก็ซื้อมาฝาก
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ เข้าไป
เออ กินได้แหมกินกันมาหมดแล้ว
อ่ะเคี้ยว
เขียว
เยี่ย
เขียว
เคี้ยวดีๆดีเคี้ยวดีๆมองกล้องมองกล้องเฮ้ย
เขียวไปเลย เดี๋ยวห้ามคาย
เคี้ยว
เป็นไงรสชาติ
เยี่ย
อีใช่เลยอ่ะ ไม่เอาอย่าขาย
โอ้โหมันกลิ่นเยี่ยอะไรวะ
อ่ะเฉลยบูเกอร์เหรอ
เหมือนขี้มูกป่ะ
เยี่ยมากเลยพี่เยี่ยมากอ่ะ
ซ้ำซ้ำ
อ่ะมึงก็กินเหมือนกันวะ
ไม่ไม่มันมีเม็ดดีแย่ครับมาครับมา
กินพอ
ไม่รู้สีเหลือง
นับสามแล้วเคี้ยวเลย
แล้วมึงดูอย่างเงี้ยมีเม็ดเหี้ยอะไรอยู่
นับสามมากินเร็วๆ
หน่อยได้ไหมไข่ได้ไหม
ไหน
มีรถอะไร ไม่รู้อ่ะ
เรามีรถเบนซ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ตุ๊ก
คนละรถค่ะพี่เปา
เม
ผักให้แบบ เหม็นเขียวเหม็น
อ่า รู้ป่ะมันคือรถอะไร ย่าเพิ่งตัดใหม่
หวานหวานๆอ่ะ คล้ายๆกลิ่นถั่ว
อาหารหมา เรียบร้อยนะครับอันนี้เรียบร้อย พอพอไอสัตว์
ต้องถือที่กรีดด้วยแบบเนี้ยเหมือนซื้อกล้วยไก่เลย
ดีครับดีคุยอะไรโยมนะหวด อันนี้ไม่คืนโนซีแล้วดิ
ได้ค่ะ
ไอ้เหี้ยท่าแม่งใช่มาก
ว่าจากท่าที่แบบแย่
หลวงพี่ค่ะเราเล่นเขาเปากลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่หม่อนสวัสดีค่ะหนูเอาคืนแล้วนะคะ
จะไปคืนไหน